สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 14 ธันวาคม 2568 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ ทุกคนคือการเจาะเด่นเนาะทุกคนเนาะ เจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ก็รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ใจขอให้ FC ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดคลิปวันนี้อาจจะมาสายหน่อยนะทุกคนเพราะว่า วันอาทิตย์วันหยุดนะคะ วันหนาววันฝนตกนะคะทุกคนวันตื่นสายนะคะ โดยเฉพาะกิจจะให้เด่น 0 และ 9 นะคะ FC ขามา 92603 นะคะ เด่นมา 0 น้อยกิจนะคะ มัดรวมมา 2 มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมา 2 นะคะ นอยกระชาติให้ 6 และ 5 มา 4 2 8 4 1 6 กับ 5 หลุดนอยกระชาติทุกคนมัดรวมมา 1 เข้าคู่ตัวเจาะ 1 4 4 1 นะคะ ตัวเจาะมัดรวม นอยพิเศษนะคะให้ 8 และ 7 มา 6 7 1 4 1 นะคะ เด่นมา 7 นะคะ เด่นแยกมัดรวมมา 4 เลขเด่นประจำวันมา 7 เข้าคู่ 4114 อีกครั้งคู่ตัวเจาะมัดรวมมาซัมนี่ละพี่น้องแมนบอกค่ะ <laughs> นอยปกตินะคะให้ 6 และ 5 มา 7 5 3 0 0 ลูดเบิ้ลมาจริงๆนะคะ ทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเบิ้ลมา 00 นะคะลูดเบิ้ลรอดนะคะ เข้าคู่ตัวเจาะ 3 5 5 3 นะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะนอย VIP ให้ 8 และ 7 มา 6 1 1 3 7 เด่นแยกมา 7 มัดรวมมา 1 คู่ด้านบนตัวเจาะมา 3 7 7 3 นะคะ 1 ลูดเบิ้ลรอดอีกแล้วนะคะนอย VIP เบิ้ล 1 1 มามัดรวมนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมา 7 วันนี้ก็ถือว่ามาปลายพอใช้ได้นะคะ หวังว่าทุกคนก็คงได้กันอยู่นะคะ ทุกคนคงได้ค่ากับข้าวนะ ทุกคนขาอย่าตามเยอะนะคะ ได้แล้วให้หยุดนะคะ ทุกท่านขาวันต่อมาค่อยมาตามใหม่ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะ เราไปต่อวันที่ 14 กัน วันที่14เจอผลการออกรางวัล13มา4ตัวบนนอยปกติ0753นอยพิเศษ5671นอย VIP 5611นะคะ7บวก5บวก3บวก5บวก6บวก7บวก1บวก5บวก6บวก1บวก1ได้47 47ลบ1เหลือ46บวก1ได้48ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว461ถึง469 471ถึง479 481ถึง489นะคะเมื่อวานนี้เข้าไหม3ตัวมา753นะคะหน่อยปกติเนาะทุกคน753นะคะทุกคนเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ6 7 8ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9นะคะ61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ FC ขา61ถึง69เจ๊มัก61 62 63วันนี้6ไหลเยอะ <laughs> 6ชอบเยอะนะทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวัน6เนาะทุกคน65 67นะคะ69 81ถึง71ถึง79 71 72นะคะ75 78 79นะคะ81ถึง89 81 82 84 85 86นะคะ89แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบพี่น้องชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านเนาะทุกคน มาดูตัวเด่นนะคะค่อยไปดูตัวเจาะน้อยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่6และ5วันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะกาชาติ3และ2พิเศษ3และ2ปกติ4และ3 VIP 7และ6เนาะทุกท่านหน่วยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็คือหน่วยกาชาติกับหน่วยพิเศษหรือทั้งวันเบิ้ลในตัว3322นะคะแต่ว่าไม่ชนเลขเบิ้ลประจำวันเนาะ เบิ้ลด้านบน667788นะคะทุกท่านเดี๋ยวค่อยมาดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะว่า FC จะชอบไหมเนาะทุกคนเดี๋ยวจะเขียน ก้อนเมฆไว้ใส่เลขเด่นประจำวันก่อนนะทุกคน FC ตั้งให้นะคะเลขก้อนเมฆก็เลยได้ฉายาเลขก้อนเมฆมานะคะทุกท่านเอามาต่อพี่น้องมาดูตัวเจาะค่ะเด่นเฉพาะกิจ6และ5นะคะวันนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนนะทุกคนที่นี่ฝนตกนะคะ ก็พยายามพูดให้มันแรงเนาะเพราะว่าไมค์จะเสียนะคะทุกคนเดี๋ยวใจกลับบ้านเมืองไทย ไปเยี่ยมบ้านก่อนนะใจจะซื้อมาด้วย6กับ5นะคะตัวเจาะเฉพาะกิจ5 6 5 7 5 8 5 6 6 7 6 8 6นะคะกาชาติ3และ2กับพิเศษเหมือนกัน6 2 7 2 8 2 6 3 7 3 8 3หน่วยปกติ4และ3 6 3 7 3 8 3 6 4 7 4 8 4 VIP 7และ6 6 6 7 6 8 6 6 7 7 7 8 7นะคะทุกท่านนี่ก็คือฮานอยตัวเจาะนะทุกคน ทีนี้เลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่1กับ6เนาะทุกคนวันอาทิตย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ เลข1กับเลข6 FC สามารถนำไปใช้ได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ ทุกรอบในวันอาทิตย์แต่นะคะ FC ขาก่อนที่จะตามเลขเด่นประจำวันมีวันละ2ตัวทุกคนตั้งแต่เช้ามาตัวไหนไหลค่อยไหลต่อนะคะ สำหรับมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลข2กับเลข7นะคะทุกท่าน มัดรวมมีคู่ไหนบ้าง6 2 7 2 8 2 6 7 7 7 8 7นี่คือคู่มัดรวมของทั้งวัน นะคะ ทีนี้ ถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้จับเด่นแยกกับมัดรวมหรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านนอยเฉพาะกิจนะคะ6กับ5มัดรวม2และ7ตัวอย่างเช่นทำให้ดูแค่นอยเดียวนะคะนอยต่อไปทำเองแต่ก็วิเคราะห์ก่อนนะคะ6 5 5 6 6 2 2 6 6 7 7 6 5 6 6 5 5 2 2 5 5 7 7 5อย่างนี้เป็นต้นเนาะคะทุกท่านคะขอโทษขออภัยค่ะทีนี้นะคะเรามาวิเคราะห์แนวทางกัน นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดนะคะทุกท่านคือนอยวัดดวงแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ FC จะตามเด่นแยกจะตามคู่ตัวเจาะจะตามมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวัน2นอยแรกนี้คือนอยวัดดวงล้วนๆนะคะเด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนสามารถไหลต่อได้เรื่อยๆถึงนอย VIP เลยแต่ว่านะคะถ้าเด่นแยกหลุด2นอยแรกหรือ3นอยแรกนี้หลุดนะคะให้ทุกคนมาวิเคราะห์ดูว่ามัดรวม2กับ7เดินหรือไม่1กับ6เดินไหมตัวไหนเดินตามตัวนั้นนะคะทุกท่านเดินก็หมายความว่า3นอยแรกนะทุกคนเดินมากกว่า1ครั้งนะคะทุกท่านขาก็ตามไหลตามนะคะวิเคราะห์ดูแต่ว่าถ้าหลุดหมดล่ะนะคะ6 5 3 2 3 2หลุดหมดล่ะ2กับ7 1กับ6ก็หลุดล่ะทำยังไงนะคะ ให้ทุกคนหยุดตาม4กับ3และ7 6ทุกคนให้ทุกคนวิเคราะห์นะคะนอกจากว่าในตัวไหลนี้จะมีเลขนี้นะคะ ให้ทุกคนวิเคราะห์ดูว่า ใน3นอยแรกเนี่ยทุกคนตัวเลขตัวไหนเดินเดินก็หมายความว่าตัวเลขที่มา2ครั้งครั้งที่3อาจเป็นไปได้สำหรับสายวิ่งสายลูดเราสามารถวิเคราะห์แล้วเดินต่อได้นะคะทุกท่านคะก็ วิเคราะห์กันดีๆนะคะทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะพี่น้องสังเกตเอาพี่น้องคะปัจจัยเป็นของพี่น้องเองใจเป็นแอดมินใจมีหน้าที่วางแนวทางให้ท่านนะคะวิเคราะห์แนวทางช่วยนะคะทุกท่านขาหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ FC ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่14ธันวาคม2568วันอาทิตย์ ใจต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้นะคะ ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดีโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ